ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ หมอเค้กเปิดดวง 5 ราศี มีนาคมจะมีเงิน โดดเด่นเรื่องการเงิน ความรักยิ่งหวานฉ่ำหมอเค้กหมอดูชื่อดังได้ออกมาทำนายดวง 5 ราศีที่โดดเด่นในด้านการเงินสุดๆในเดือนนี้ เดือนนี้ให้รีบกอบโกย เพราะงานเด่นมาก อาจจะเหนื่อยช่วงแรก ต้องปรับตัว แต่ใครปรับตัวเร็ว ก็มีสิทธิ์รวยเร็ว ลงมือทำการใดก็มีแต่จะสำเร็จ คนโสดจะเจอรักที่จริงใจ คนมีแฟน ความรักหวานฉ่ำ ส่วนจะเป็นราศีไหนกันบ้างนั้น จะเป็นราศีของคุณหรือไม่ ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะได้แก่ 1. ชาวราศีกรกฎ 2. ชาวราศีเมถุน 3. ชาวราศีมีน 4. ชาวราศีกัน และสุดท้าย ชาวราศีสิงห์ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ